ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ขอบคุณครับผมปิดไฟได้เลย
สู้ค่ะ
ลูกเป็น
จะสี่ตัวแล้ว ตักตรงนี้ก็ได้อยู่
สุดยอดเลยนะ รู้สึกเป็นเกียรติมาก สวัสดีครับ
ไม่
ซ้ายเลยครับซ้าย สวย ไม่เป็นไรพี่เกาะอยู่ครับไม่เป็นไร พี่ต้องขยับอยู่เพราะว่าไม่งั้นมันไกล
โอ้ ที่ปั๊ม ครับตี 5
ตะวันเข้ามา
ข้างหน้าจะมีน้ำนะครับดื่มน้ำแล้วเดิน2 นาทีพี่เดิน2 นาที ดื่มน้ำแล้วเดิน2 นาทีนะครับ
จุดนี้พักได้ครับ
ใช่
ไม่เป็นไร
ครับร้านคาราบาวแดงผมก็ลงเลยครับ ครับ
นั้น พวกหนูก็ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองต่อไปค่ะ ฟ้าสิ้นแสงแต่ยังไม่สิ้นเสียง คำสำเนียงยังแว่วเจื้อยแจ้วขาน หากแม้เลือกเกิด
พี่ตูนค่ะ สู้ตายค่ะ ได้ไหม
พี่ก้อยมาแล้ว เอ๋ตัวจริงเสียงจริงครับผม สวัสดีค่ะ ระบไฟเหรอ บอลไฟ โอ้ยได้ดูด้วยเหรอสุดยอดเลย คุณคมมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ
และคณะผู้ใหญ่ใจดีที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงพรทิกาท่วงน้อย ในนามตัวแทนของนักเรียน โรงเรียนธรรมิกวิทยา รู้สึกซาบซึ้ง และดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้นำทุนวันนี้ พวกหนูพอที่จะมีความหวัง ที่จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้สร้างโรงเรียนให้พวกหนูได้เรียนหนังสือ และที่สำคัญคือ ท่านได้ทำให้พวกหนูได้เรียนหนังสือ และมีคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น พวกหนูก็ไม่มีสิ่งใด ที่จะมา
เด็กๆเดินลงข้างล่างค่ะ
เมื่ออายุ19 พรรษาไทยทั่วลากราบบังคมทูล ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้ง ถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานใดไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียส เพียงไหนไม่ไปใจสงสาร เพราะใจน้องไทยทำสาวของสงกรานต์เป็นผู้
ปล่อยตัวเซต3วันที่ 3 3 2 1 ไปเลยครับ
พี่ตูนสู้ๆนะคะ
ซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอ ตู้ผมตามพี่ตู้ ซ้าย มาแล้วครับ ตอนนี้ตำรวจ ไม่รีบครับ มาครับผมครับ
พี่ตูนรับเงินด้วย
ค่ะในแต่ละวันนะคะพี่ตูนก็จะเข้าเส้นชัยในแต่ละจุดแบบนี้ซึ่งสิ่ง